ไปนอนพักกลางทะเลชิลๆ กินอาหารซีฟู้ดรสเด็ดกันที่ เคียงเลฟาร์มสเตย์ สุราษฎร์ธานี วันนี้เราจะพาทุกคนไปอำเภอกาญจนดิษฐ์แหล่งรวบรวมอาหารทะเลสดๆ ทั้งกุ้ง หอยปูปลา มีให้เลือกซื้อเลือกทานกันเยอะมากๆในที่นี้ แต่ว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปนอนพักผ่อนท่ามกลางทะเลสายลมแบบชิลๆ ที่เคียงเลฟาร์มสเตย์กันค่ะ ที่นี่เปิดให้บริการบ้านพักแล้วก็ร้านอาหารที่มีอีกชื่อว่าเคียงเลซีฟู้ด เราสามารถขึ้นเรือเพื่อเดินทางไปยังบ้านพักเคียงเลฟาร์มสเตย์ได้ที่ท่าเรือของร้านเลย ระหว่างนั่งเรือนะคะ เราจะได้ซึมซับอากาศบริสุทธิ์ ได้ชมวิวทะเลที่แสนกว้างใหญ่ นี่แค่เริ่มต้นก็รู้สึกผ่อนคลายสุดๆแล้วค่ะ ถึงที่พักของเรากันแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูในห้องพักกันค่ะ ห้องพักของเราในวันนี้นะคะ ได้ห้องแบบนอนสำหรับสองท่าน มีระเบียงให้ออกไปชมวิวทะเล แต่ถ้าใครมากับกลุ่มเพื่อนหรือว่าครอบครัวนะคะ ที่นี่เขาก็มีห้องพักสำหรับหลายท่านรองรับด้วยนะ กว้างขวางสะดวกสบายอย่างแน่นอนค่ะ บริเวณรอบที่พักนะคะ อากาศดีเงียบสงบมากๆ พอล้อมรอบไปด้วยทะเลแล้วก็มีลมพัดอยู่ตลอดเวลาเลย อากาศเนี่ยถ่ายเทสุดๆ แถมยังมีมุมถ่ายรูปให้เราได้เก็บภาพที่ระลึกกันอีกเพียบ ส่วนเรื่องอาหารนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าหากมาพักที่นี่นะคะ เขาจะมีบริการอาหารเช้าก่อนกลับ แล้วก็อาหารเย็นซีฟู้ดแบบจัดเต็มให้เราด้วย รับรองเลยว่าสดถูกปากทุกคนอย่างแน่นอน หรือถ้าใครอยากจะมาทานอาหารทะเลเอา feel ชิลๆแบบนี้ แต่ไม่อยากนอนพัก ที่นี่เขาก็มีบริการให้ด้วยนะคะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในแคปชั่นด้านล่างนี้เลยจ้า ใครอยากมาพักผ่อนแบบง่ายๆ สบายๆ เดินทางไม่ไกลเคียงเลฟาร์มสเตย์เป็นคำตอบนั้นเลยค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานียินดีต้อนรับเดินทางท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยและรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ